ยินดีต้อนรับคณะกรรมการ การประเมินข้าราชการครู และบุคลากรทางการศึกษา เพื่อให้มีวิทยาฐานะ และเลื่อนวิทยาฐานะชำนาญการ ด้วยความยินดียิ่ง ข้อมูลผู้ขอรับการประเมิน นางสรัลนุชเล็กกันทา เชื้อชาติไทย สัญชาติไทย ศาสนาพุทธ เกิดวันเสาร์ที่ แปด กันยายน ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบสอง อายุ สี่สิบสอง ปี ปัจจุบันอาศัยอยู่บ้านเลขที่ สิบเก้าทับเจ็ด หมู่ ห้า ตำบลท่าวังตาล อำเภอสารภี จังหวัดเชียงใหม่ ประวัติการศึกษา ระดับประถมศึกษา โรงเรียนบ้านแม่คา อำเภอฝาง จังหวัดเชียงใหม่ ระดับมัธยมศึกษา โรงเรียนจักรคำธนาธร อำเภอเมือง จังหวัดลำพูน และระดับปริญญาตรี ครุศาสตร์บัณฑิต เอกการประถมศึกษา มหาวิทยาลัยราชภัฏเชียงใหม่ ประวัติการรับราชการ ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบหก ตำแหน่งครูผู้ช่วย โรงเรียนบ้านโปง อำเภอดอยเต่า จังหวัดเชียงใหม่ ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบ ครูอันดับคศหนึ่ง โรงเรียนบ้านโปง อำเภอดอยเต่า จังหวัดเชียงใหม่ และปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ตำแหน่งครูอันดับคศหนึ่ง โรงเรียนเทศบาลตำบลวังผาง อำเภอเวียงหนองล่อง จังหวัดลำพูน หน้าที่ที่รับผิดชอบหลัก ครูประจำชั้นประถมศึกษาปีที่หนึ่ง ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ สอนวิชาคณิตศาสตร์ ชั้นประถมศึกษาปีที่หนึ่ง สิบ คาบ ต่อสัปดาห์ สอนวิชาภาษาไทย ชั้นประถมศึกษาปีที่หนึ่ง สิบ คาบต่อสัปดาห์ หน้าที่ที่รับผิดชอบเป็นพิเศษ หัวหน้าแผนงาน และงบประมาณ ด้านที่หนึ่ง ด้านวินัย คุณธรรม จริยธรรม และจรรยาบรรณวิชาชีพ หนึ่ง การมีวินัย ข้าพเจ้าปฏิบัติตนถูกต้องตามระเบียบของทางราชการ รักษาวินัยในตนเอง ยอมรับและถือปฏิบัติตามกฎกติกามารยาท ขนบธรรมเนียม และแบบแผนอันดีงามของสังคม ปฏิบัติตามกฎหมาย ระเบียบแบบแผนของทางราชการ ยึดมั่นในคุณธรรม จริยธรรม ตรงต่อเวลา และการอุทิศเวลาให้แก่ทางราชการ และผู้เรียนอย่างต่อเนื่อง และการแต่งกายให้เป็นแบบอย่างที่ดีแก่นักเรียน และผู้ปฏิบัติงานร่วมกัน สอง การประพฤติปฏิบัติตนเป็นแบบอย่างที่ดี ข้าพเจ้าประพฤติปฏิบัติตนเป็นแบบอย่างที่ดี ปฏิบัติหน้าที่ราชการด้วยความอุตสาหะ ขยัน อดทน มุ่งมั่น และรับผิดชอบต่อผลสัมฤทธิ์ของงาน ยึดมั่นในคุณธรรม จริยธรรม มีความศรัทธาและปฏิบัติตามหลักศาสนา ยึดมั่นในการปกครองระบอบประชาธิปไตย อันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นพระประมุข มีส่วนร่วมอนุรักษ์วัฒนธรรมไทย และสิ่งแวดล้อม สาม การดำรงชีวิตอย่างเหมาะสม ข้าพเจ้าดำรงชีวิตตามแนวทางหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ข้าพเจ้ารู้จักวางแผนการใช้เงิน มีการออมเงิน มีความพอประมาณในการใช้จ่าย ไม่ฟุ่มเฟือย ข้าพเจ้ายึดมั่นในคุณธรรม และจริยธรรมที่ดีงาม ขยันหมั่นเพียรในการทำงาน และอบรมสั่งสอนนักเรียน ให้รู้จักใช้ชีวิตตามแนวทางหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง สี่ ความรักและศรัทธาในวิชาชีพ ข้าพเจ้าให้ความรักและเมตตาศิษย์ทุกคนอย่างสม่ำเสมอ โดยให้ความเอาใจใส่ ช่วยเหลือนักเรียนในด้านต่างๆ จะส่งเสริมและให้กำลังใจ ให้คำยกย่องชมเชย เป็นการเสริมแรงให้นักเรียน เกิดความมั่นใจ เป็นสมาชิกที่ดี สนับสนุนหรือร่วมกิจกรรมของวิชาชีพ และทางวิชาการอย่างสร้างสรรค์ ศึกษา ค้นคว้า ริเริ่ม สร้างสรรค์ความรู้ใหม่ๆ มาใช้พัฒนางานในวิชาชีพ รักษาชื่อเสียง ปกป้องศักดิ์ศรีแห่งวิชาชีพ และการยกย่อง เชิดชูเกียรติ และเสริมสร้างปลูกจิตสำนึกที่ดีแก่ผู้เรียน ชุมชน และสังคม ห้า ความรับผิดชอบในวิชาชีพ ในฐานะเป็นครู ข้าพเจ้าตระหนักดีว่าการเป็นครูที่ดีจะต้องมีความรับผิดชอบในหน้าที่ และวิชาชีพ มีการวางแผนและพัฒนางาน เป็นแบบอย่างที่ดีแก่นักเรียน มีส่วนร่วมอุทิศเวลา และเสียสละเพื่องานราชการ โดยไม่เห็นแก่ความเหน็ดเหนื่อย นอกจากเพื่อพัฒนาการเรียนแล้ว ยังอบรมให้นักเรียน มีคุณธรรม จริยธรรม มีความเมตตา และเสียสละต่อส่วนรวม ด้านที่สอง ด้านความรู้ ความสามารถ ส่วนที่หนึ่ง การเป็นผู้มีความสามารถในการจัดการเรียนการสอน ด้านการสอน ข้าพเจ้ามีการวางแผนการสอน เตรียมการสอนทุกคาบ มีการจัดทำแผนการจัดการเรียนรู้ ที่สามารถนำไปสู่การปฏิบัติได้ โดยมีคุณภาพ สอดคล้องกับหลักสูตรผู้เรียน และบริบทของชุมชน มีองค์ประกอบของแผนครบถ้วนสอดคล้องกัน ข้าพเจ้าจัดทำสื่อนวัตกรรม ออกแบบ และผลิตสื่อนวัตกรรมการสอน โดยสอดคล้องกับกระบวนจัดการเรียนรู้ ถูกต้องตามหลักวิชาการ มีการจัดทำเอกสารการจัดการเรียนการสอน และสื่อการสอนที่หลากหลาย มาใช้ในการจัดกิจกรรมการเรียนรู้ได้ ส่วนที่สอง การพัฒนาตนเอง เพื่อเพิ่มพูนความรู้ และทักษะในงานที่รับผิดชอบ ข้าพเจ้าศึกษาหาความรู้ด้วยวิธีการต่างๆ เพื่อให้เกิดความรู้และทักษะเพิ่มขึ้น ทั้งการประชุมทางวิชาการ การอบรม การสัมมนา การศึกษาต่อ และการศึกษาค้นคว้าจากสื่อ การแลกเปลี่ยนเรียนรู้ทางวิชาการ ที่เป็นประโยชน์ต่อการทำงานในหน้าที่อย่างต่อเนื่อง ด้านที่สาม ด้านผลการปฏิบัติงาน ผลงานทางวิชาการ ข้าพเจ้าได้เป็นผู้ฝึกสอนนักเรียน เข้าร่วมแข่งขันทักษะทางวิชาการ ได้เป็นตัวแทนไปแข่งระดับเขตพื้นที่การศึกษา และระดับประเทศ หนึ่ง การแข่งขันวาดภาพระบายสีเด็กพิเศษ พิการทางด้านร่างกาย ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่หนึ่ง ถึงชั้นประถมศึกษาปีที่หก รางวัลที่ได้รับ เหรียญทอง ระดับเขตพื้นที่การศึกษา สอง การแข่งขันวาดภาพระบายสีเด็กพิเศษ พิการทางร่างกาย ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่หนึ่ง ถึงชั้นประถมศึกษาปีที่หก รางวัลที่ได้รับ เหรียญเงิน ระดับชาติ ผลงานที่ภาคภูมิใจ ได้รับรางวัลครูผู้มีผลงาน ทางด้านการยกระดับผลสัมฤทธิ์ทางการเรียน อา ที มีผลคะแนนสูงกว่าระดับประเทศ เพิ่มขึ้นต่อเนื่องสองปีซ้อน จากการรายงานการปฏิบัติหน้าที่ ข้าพเจ้าหวังเป็นอย่างยิ่งว่า ข้าพเจ้าจะสะท้อนให้เห็นถึงความพร้อม ในการเตรียมพัฒนาในตำแหน่งครูชำนาญการ เพื่อพร้อมที่จะพัฒนาต่อไป ขอขอบพระคุณค่ะ